สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการสอนศิลป์ทางสถานีโทรทัศน์ทีวีไทยในช่วงเวลานี้เวลาเดิมค่ะ 17:35 น.โดยประมาณกับดิฉันอรนิตเพชรวงศ์ศิริค่ะส่วนวิทยากรในวันนี้ก็คืออาจารย์พัลลภวังบอนค่ะอาจารย์พัลลภสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะอาจารย์พัลลภจะทำภาพพิมพ์ให้ได้ชมนะคะแต่ว่าเป็นภาพพิมพ์เทคนิคอะไรคะ
ภาพพิมพ์ลิโนคัตหลายสีครับ
ค่ะแล้วเนื้อหาล่ะคะ
เนื้อหาก็ยังเป็นเรื่องช้างเหมือนเดิมครับช้างที่ผูกพันกับตัวผมเองแล้วก็ รวมไปถึงหลังจากที่พิมพ์วูดคัตลิโนคัตสีแล้วเนี่ย ก็จะมีการใช้คำว่าคอลลาดหรือการปิดทองเพื่อจะสื่อถึงตัวเองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนเดิมครับ
มีลูกเล่นเพิ่มเข้ามา
ใช่ครับ
อาจารย์พัลลภนำภาพต้นแบบคว่ำลงบนแผ่นกระเบื้องยางแล้วใช้ผ้าชุบน้ำมันสนเช็ดบนหลังกระดาษเพื่อทำการลอกลายซึ่งน้ำมันสนจะละลายหมึกบนกระดาษให้ไปติดบนแผ่นกระเบื้องยางแทน จากนั้นใช้อุปกรณ์แกะลายรูปตัววีแกะบริเวณเส้นรอบนอกและเส้นสีขาวตามลวดลายจนครบก่อนแกะเส้นบริเวณพื้นว่างให้เส้นตัดกันเพื่อสร้างพื้นผิว หลังจากสร้างแม่พิมพ์แผ่นแรกเสร็จแล้วอาจารย์พัลลภสร้างแม่พิมพ์อีกแผ่นที่มีลวดลายเดียวกันโดยใช้ใบมีดตัดลายตรงกลางออกเป็นวงกลมก่อนใช้อุปกรณ์รูปตัวยูแกะเส้นรอบนอกและบริเวณที่เป็นสีดำออกเป็นรอยสั้นๆอย่างอิสระแล้วตัดแม่พิมพ์บริเวณมุมออกอีกชิ้นหนึ่ง เมื่อเตรียมแม่พิมพ์เสร็จแล้วอาจารย์พัลลภจึงเตรียมสีสำหรับพิมพ์สีพื้นหลังโดยเตรียมหมึกพิมพ์สีขาวเป็นสีรองพื้นเอาไว้ แล้วผสมด้วยสีส้มทับซ้อนด้วยสีเขียวประมาณครึ่งหนึ่งของพื้นสีแล้วเกลี่ยให้สีกลมกลืนกันก่อนนำไปทาบนกระเบื้องยางแผ่นเรียบเน้นให้สีเขียวติดบริเวณด้านหัวและท้ายของภาพเพื่อพิมพ์สีให้ติดบนกระดาษ
การถูเนี่ย อาจจะไม่ได้ใช้คำว่าวนหรือถูไปในระนาบเดียวกันอย่างเดียว ตรงนี้เกิดจากขอบของงานแล้วก็ การสังเกตในการพิมพ์งานทุกครั้ง ทุกครั้งที่พิมพ์หรือกดน้ำหนักมือเนี่ย จะต้องดูว่าตรงไหนเป็นขอบเป็นสันเป็นเหลี่ยมไม่งั้นตรงนั้นก็จะทำให้กระดาษขาดครับ
หลังจากพิมพ์สีพื้นหลังแล้วอาจารย์พัลลภผสมสีขาวกับสีน้ำเงินบนแผ่นกระจกให้มีความเข้มและความอ่อนอยู่อย่างละครึ่งแล้วกลิ้งบนแม่พิมพ์แผ่นที่สองให้สีอ่อนอยู่บริเวณกลางภาพ ก่อนใช้มุมของอุปกรณ์แกะลายขูดเส้นแนวนอนเพิ่มอีกจำนวนหนึ่งเพื่อสร้างพื้นผิวบรรยากาศของภาพ และใช้ผ้าเช็ดเนื้อสีบริเวณที่ไม่ต้องการออกแล้วทำการพิมพ์สีทับลงไป โดยความเข้มของสีและลายเส้นที่ขูดออก จะทำหน้าที่แบ่งระยะของลวดลายกับพื้นหลัง ซึ่งการผสมสีขาวรองพื้นในแต่ละชั้น จะทำให้ภาพดูนุ่มนวลมากขึ้น
แนวงานผมไม่อยากให้มันดูแล้วดูน่ากลัวนะครับสีขาวอาจจะลด อะไรบางอย่างที่มันเป็นความน่ากลัวหรือความแข็งของงานภาพพิมพ์ ลิโนคัตของผมก็ได้ ผมก็เลยต้องมีการละลายความแข็งของมันเนี่ยโดยการใช้สีอ่อนอาจจะไม่ใช่ขาวอย่างเดียวเป็นเหลืองหรือเป็นคู่ของสีซึ่งทำให้มันดูแล้ว หวานไม่น่ากลัวจนเกินไปครับ
อาจารย์พัลลภผสมสีแดงเข้ากับสีเหลืองและสีน้ำเงินบริเวณหัวท้าย ซึ่งการใช้สีเข้มจะเป็นการดึงวัตถุให้อยู่ใกล้ แล้วนำไปทาบนแม่พิมพ์แผ่นแรก โดยทาสีเฉพาะลายตรงกลางและบริเวณมุมภาพให้ติดสีแดงและสีเข้มอยู่อย่างละครึ่ง และใช้กระดาษรองพื้นเพื่อกั้นไม่ให้สีติดกันเกินไปจากบริเวณที่ทา ก่อนใช้ผ้าเช็ดบนแม่พิมพ์ กระจายเนื้อสีบริเวณรอบๆส่วนสีที่ทาไปเมื่อสักครู่เพื่อให้สีทับซ้อนผสมกลมกลืนกัน แล้วกดพิมพ์สีลงไปอีกชั้น จากนั้นติดแผ่นทองคำเปลวลงไปบริเวณดอกไม้เล็กๆ ดวงจันทร์ และต้นไม้บริเวณมุมภาพเพื่อสร้างความน่าสนใจ
บางครั้งการที่เราเป็นลูกช้างหรือเป็นผู้น้อยเนี่ย การที่จะมองอะไรให้ดูมีคุณค่าหรือดูน่าเกรงขามหรือดู จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ในความรู้สึกของผมคือทองน่าจะสื่อได้
สำหรับงานชิ้นนี้ถือว่าเป็น Artist Proof ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ Artist Proof ครับ
ค่ะ ปกติแล้วนะคะ งานภาพพิมพ์ที่ใช้แม่พิมพ์เป็นกระเบื้องอย่างเนี่ย พิมพ์ได้กี่ครั้งคะ
20 ถึง 30 edition ครับ
ค่ะ แล้วถ้ามากกว่านี้ล่ะคะ
ถ้ามากกว่านี้เนี่ยถ้าเกิน30ไปเนี่ย ความคมชัดของแม่พิมพ์จะน้อยลงนะครับก็แสดงว่าคุณภาพของงานภาพพิมพ์ในชิ้นต่อๆไปก็จะน้อยลงด้วยครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาจะเลือกซื้อภาพพิมพ์ดูเลขที่พิมพ์ลำดับต้นๆจะดีกว่านะคะ วันนี้ขอบคุณอาจารย์พันลบมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
การทำภาพพิมพ์ที่มีหลายสีจะต้องทำการพิมพ์ทับซ้อนกันบนกระดาษหลายครั้ง ซึ่งการใช้แป้งฝุ่นโรยลงไปบนกระดาษจะช่วยให้การกดถูลื่นและง่ายมากขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยรักษาเนื้อกระดาษไม่ให้ถูกขูดจนเสียหายได้อีกด้วย
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกันผมอีกแล้วพบกับผมอีกแล้วโอ้โหเสียงดังอย่างนี้ท่านอยู่ในห้องน้ำออกมาได้แล้ว <laughs> มาแล้วเสียงหัวเราะแบบนี้เสียงที่เป็นเอกลักษณ์แบบผมนี่ มันหาตัวยาก คนบ้าๆบอๆติ๊งต้องแบบผม <laughs> ก็มาทุกวันแล้วครับมาเพื่อตอบคำถามแบบสนุกๆกับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้มาอีกแล้วคำถาม
สวัสดีค่ะอาจารย์ชื่อจิตตาฝอยทองค่ะมาจากวิทยาลัยเพาะช่าง อยากมีคำถามมาถามอาจารย์ว่าพระพุทธรูปทรงเครื่องเกิดขึ้นมาในสมัยใดแล้วก็เป็นศิลปะ แบบใดอะค่ะให้อาจารย์ช่วยหาข้อมูลแล้วก็ แสดงศิลปะของสมัยนั้นๆนะคะ
น้องจิตตาฝอยทองสงสัยพระพุทธรูปทรงเครื่อง ทุกคนสงสัยครับดีแล้วท่านพี่น้องประชาชนจะได้ฟังผมไปด้วย ผมไม่ใช่นักประวัติศาสตร์นะครับก็พอรู้ เอาพอสนุกนะครับพอรู้ว่า พระพุทธรูปทรงเครื่องเนี่ย นะครับเป็นของคติมหายาน พุทธศาสนาเราเนี่ยมีมหายานและเถรวาทของไทยเราคือเถรวาทมหายานก็เป็นสายทางจีนทางนู้นนะครับ ทางทิเบตทางไรนู่นเป็นมหายาน นะครับญี่ปุ่นไล่มาเป็นมหายานมาเขมรเนี่ยหนักสุดโอ้โหทรงเครื่องอลังการ แบบกษัตริย์เลยแบบโอ้โหทรงเครื่อง นะครับจนส่งอิทธิพลมาต่างๆ จนเข้ามาสู่ประเทศไทยของเราในยุคสมัยที่ฮิตที่สุด ก็คือสุ อยุธยา ยุคสมัยอยุธยามีพระรูปทรงเครื่องมาก สวยงามมีมากมาย แต่เหลือให้เราเห็นนะครับ ที่หนูถามแล้วจะไปดูที่ไหน ที่ไปดูได้นะคือ ของอยุธยาที่สวยที่สุด ที่ผมชอบมากก็คือวัดหน้าพระเมรุ ไปที่วัดหน้าพระเมรุครับอยุธยาถูกทำลายหมด เผาเมืองไม่เหลืออะไร ยุครัตนโกสินทร์ก็มาสร้างใหม่ดังนั้นในสมัยรัชกาลที่3ก็สร้างมากนะครับ สร้างพระรูปทรงเครื่องถ้าเราไปที่วัดพระแก้วพระแก้วมรกตนั่นแหละครับคือต้นตัวอย่างที่พวกเราเข้าใจง่ายที่สุดพระพุทธรูปทรงเครื่องแบบนั้นคือต้องทรงเครื่อง แล้วเปลี่ยนด้วยเห็นไหมเวลาทรงเครื่องเปลี่ยนตามฤดู ดังนั้นนั่นนะเครื่องทรงแบบกษัตริย์ นะครับ แล้วพระพุทธรูปทรงเครื่องปางห้ามสมุทรอย่างเงี้ย รัตนโกสินทร์ของเราทำมากนะฮะตอนต้นของเราทุกยุคทุกสมัยก็ชอบในการที่จะ โอ้โห ทรงเครื่องแบบกษัตริย์อันอลังการนะครับเป็นคติแบบมหายานแล้วเข้ามาสู่เถรวาทของเรานะครับก็ ช่างฝีมือ ก็ได้รับอิทธิพลนะครับของคนไทยเราก็ได้รับอิทธิพลจากเขมรซะเป็นส่วนใหญ่ ก็มาพัฒนาเป็นพระรูปอันงดงามแบบฉบับอยุธยาทรงเครื่องอันยิ่งใหญ่มากสุดยอดที่สุด นะครับเอาละครับสำหรับวันนี้ นะครับน้อง จิตรา พอก่อนสำหรับวันนี้แล้วก็ท่านผู้ชมขอลาก่อนนะครับพอสมควรสวัสดีครับ
ก็จะมีลูกเล่นนิดใช่
พอไหมครับ ครับครับ
กลัวพี่เอมไม่ได้กลับเร็ว
คำถาม คำถาม คำถามตลอดเวลาเดี๋ยวนี้เริ่มมากขึ้นมากขึ้น อ๋อ เอาละ <laughs> น้องจิตราฝอยทอง น้องจิต